รอดแล้ว
คุณวิชาสองดาบ
เลือด
มึงเจอวิชาสองดาบ
วิธี
เลือด
ชิบหายแล้วดาบไหนเป็นดาบไหนเนี่ย
จุกอะ เราจะไม่ตีมังกรใช่ไหม
หักแล้ว
วิชาสองดาบ
ตีมังกรก่อนโอ้
โอ้ย
โอ้ยจน
วิชาสองดาบ โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับพี่นะผมพี่เบต้านะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับทีมงาน เอส ที ซี เหมือนเดิมครับผมว้าว
เย่
โอเคครับทุกคนซึ่งภายในคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องเวียน้องก้องแล้วก็น้องกุลนะครับผมหรือน้องชาวกุลนั่นเองเนาะซึ่งในวันนี้
เย่
แล้วก็พี่เบย์
นะครับเราก็จะมานี่ทุกคนเห็นที่พี่ยืนอยู่นี่ไหมใช่ครับทุกคนวันนี้เราจะมาตีมังกรตัวเปล่าครับผมวันนี้จะเราจะมาตีมังกรตัวเปล่าครับผมนี่
เบนล็อก อ่ะ อ่ะอ่ะ
อ๋อ
เราไม่ใช่มาขุด bedrock เหรอ
ไปเลย
หยอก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 ไม่ใช่ไม่ใช่ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็มี challenge นะครับผมโดยที่วันนี้นะครับพี่ได้เพิ่ม Data Pack ตัวหนึ่งมานะครับผมเป็น Data Pack ตกปลาครับผมแต่วันนี้วัน
แล้วมันจะทำอะไรได้พี่
จริงเหรอจริงเหรอพี่
วันนี้เราจะเปลี่ยนเกมจาก Minecraft มาเป็น Stardew กันครับผมเราจะมาตกปลากัน ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือไอ้ตกปลาเนี่ยมันจะเป็นแบบตกปลาที่แบบมันไม่ได้ปลาทุกคนแต่มันจะได้ของ
อ่า
OP แทนนะผมอย่างเช่นเป็นแบบดาบเพชร enchant ชุดเกราะ enchant อะไรพวกนี้ครับทุกคนนั่นแหละมันเป็นของ OP ประมาณนั้นนะเหมือนแบบ
อ่ะฮะ
จริงเหรอพี่จริงเหรอพี่
ใช่ครับน้องใช่ครับก็คือเอาง่ายๆมันเป็นเหมือนของที่แบบได้จากพวกกล่องใน ดี เอ็น น่ะอะไรพวกนั้นน่ะทุกคนนั่นแหละและเราจะเอาไปฆ่ามังกรกันนั่นเองนะครับผมโดยที่วันนี้เราจะแบ่งเป็นทีมนะครับผมทีมไหนฆ่ามังกรได้ก่อนทีมนั้นชนะนะครับผมส่วนทีมที่แพ้ก็ให้น้องๆพิมพ์มานะครับผมว่าอยากให้ทีมที่แพ้โดนลงโทษยังไงนะครับผมก็
ปี๊ด อยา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 
น้องๆคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมจะได้ทำนะผมแบบพี่พี่ทีมแพ้ไปเล่นเกมผีหน่อยแบบใส่ชุด maid ไปเล่นเกมผีอะไรเงี้ยไปเล่น map ผีอะไรเงี้ยทุกคนไอใส่ชุด maid เนี่ยก็คือ skin นะ skin นะเพราะว่าเราแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันนะทุกคนเราเราแบบไม่มีตังค์แบบไปซื้อชุด
อ๋อ
maid นะทุกคนเออก็ประมาณนั้นเลยทุกคนลอง
เราโจนั่นเอง
อ่าใช่ครับทุกคนก็ ใช่ครับทุกคนตอนนี้คือพวกเราจนมากเลยครับ <laughs> ไม่มีจะไม่มีข้าวจะกินแล้วครับคือตอนนี้พวกเราว้าวุ่นมากเลยครับ
เออโดเนทกันเข้ามา อะไร
ว่าวุ่นเลย
เออใช่ครับคือตอนนี้พี่
ไม่ทำอะไรก็ว่าวุ่นเลย
ครับ
ว้าวุ่นเลยไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นทุกคนต้องช่วยกันกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมไปงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มทีมกันก่อนดีกว่าครับทุกคน
โอเคเราเปิด เราเปิดคลิปมาสองนาทีแล้วนะครับผม
มาสุ่มเลย กดเลยสุ่มเลยกล้อง
ไอ้กูลเปิด
อ่าเรียบร้อยกล้องอยู่สีฟ้า
กูล กูล
บน
เออแต้ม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 
จึ๊บอ่าเรามา
อ๋อสีแดง
สีแดง
อ่าเอ็งก่อนเลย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 
อ่าอ่าได้ได้ได้
ปึ๊บ
อุ้ย
สีอะไรอ่าเรียบร้อยพี่อยู่โอเค
แดง เอ้ ย
พี่อยู่กับกล้องวันนี้น้องชายน้องหัวรุ้งทุกคนลองสังเกตดูดิน้องกล้องเนี่ยเวลามาทุก
อยู่
อี พี อะ skin ไม่ค่อยจะซ้ำกันเลยนะทุกคนแฮชแท็กน้องกล้องร้อย skin ครับผม
เย
จริงจริงจ่ริงจริงจริง
โอเคทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาต add ทีมสักครู่นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็แจกของให้ทุกคนไปที่เรียบร้อยนะโดยที่ทุกคนเนี่ยจะมีเป็ดตกปลานะครับผมคนละหนึ่งอันแต่ว่าพี่มีสองอันเพราะว่าพี่
ใช่เรามีเป็ดตกปลานะครับท่านผู้ชม
เออพี่เอามาทดลองอันหนึ่งโดยเป็ดตกปลานี่ครับมันจะมี
เออ
Luck of Sea สาม Lure สาม Mending แล้วก็ Unbreaking สามนะครับผมแล้วก็มีขนมปังแล้วก็ขวดแบบเลเวลนะครับผมอะไรอะไรอะไรเราอะอะไรอะไรอะไรอย่าเกี่ยวพี่ฮัลโหลโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะแบบให้จับเวลานะครับผมเราจะจับเวลาแค่สิบนาทีนะครับผมในการหาของนะครับผมไอหาของเนี่ยก็คือแบบรวม enchant หาของนู่นนี่นั่นแบบกระจุกกระจิกคือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนมีเวลาแค่สิบนาทีนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
แล้วเรา แล้วเราก็จะมารวม
เปิดนาฬิกาแป๊บ
อ่ะ
อย่าเพิ่งปล้นนะครับทุกคนสิบนาทีนี้ของใครของมันทีมใครทีมมันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งจับเวลาสิบนาทีเริ่มกล้องนี่เองเองก็เฮ้ย
แต่แต่
ก็ว่าทำไมมันเกี่ยวจังเลย
เฮ้ยทำไมได้ปลาวะ
ฮะ
ฮะได้ปลาเหรอ
เออ
อุ๊ยโทษที
ไหน
เฮ้ยได้ปลาจริงด้วย
ลืมเปิด Data Pack นะครับทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ปลาหรือเปล่าเอ้ยทำไมตรงนี้ปลาไม่ค่อยมาเลยอะ
มันไม่จุ่มอะพี่
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงของพี่มาแล้วของพี่มาแล้วปุ๊บนี่ได้อะไรบ้างโอ้โหได้แบบอือหือ saddle เยอะมากแล้วก็มี
ทีมเราไม่พูดมากใช่เฟีย
ไดมอนด์เยอะ
โอ้โหโอ้โหอะไรอะพวกเองไม่ไม่ค่อยพูดกันเลยคลิปคลิปคลิปไม่หนุกนะดิคลิปไม่หนุกฮึบกล้องพี่ได้มาอีกแล้วไหนดูซิได้อะไร ผมว่าอันนั้นไม่ได้พูดอะไม่น่าไม่น่าพูดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องกล้องพี่มีของขวัญจะให้เว้ยเอาน้องนี่ของขวัญจากพี่
ยังพูดละ
enchant แดงก่ำเลย
ว้าวดีใจจังเลยว้าวแดงก่ำ
ของดีของดีของดี
พี่
enchant แดง
ไปไหน
เบผมมีของขวัญมาให้พี่ผมมีของขวัญข้ามทีมให้
ก่ำเลย ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมา
วันวันนี้มากันดวงวันนี้มากันดวง
นี่ของขวัญของขวัญจากน้องสุดเลิฟพี่
ไหนไหนไหน
อย่ามาขั้นดวงอย่ามาขั้นดวง
ไหนไหนไหน
นี่ฝากมากระเป๋า
ไม่เอา
ไม่เอาขอบคุณครับ
เฮ้ยกล้องทำไมกล้องแบบทิ้งของอย่างนั้นนะน้องมันทำลายสิ่งแวดล้อมนะเว้ย
ไม่อะพี่ถ้าเกิดเราทิ้งเป็นลงไปในน้ำเราจะได้มีแร่ธาตุอยู่ในน้ำเยอะๆให้มัน
อ๋อ
แบบ
มุกอะไร
จมลงไปเลย
อ๋องั้นเรา
เนี่ย
เย่ๆ
ช่วยอะไรไหมเนี่ย
มุกแปลก
มุกอะไรเนี่ยโยนแร่ลงไปในน้ำน้ำจะได้มีแร่ธาตุสุดยอดไปเลยครับทุกคน
ใช่ว้าวว้าว
เย้
ว้าว
ตบมือ
มุกอะ
สุดดีเย
ตบมือ
มุกอะไร
้
เย้
เนี่ย เป็นไงทุกคนเดี๋ยวพี่เสกอันนี้ให้สักนิดนึงไม่ใช่อะไรเพราะโอ้โหตรงนี้ทะเลทราย
เด็กอะไรนะ อ๋อ
ต้นไม้สักต้นก็ดี
ปาเรไซ
ต้นไม้สักต้นก็ไม่มีเลย
โอ้อมก
เพราะแบบนี้มันไงมันก็เลยว้าวุ่นเลย
จริงว้าวุ่น
ไม่มีจริงๆอ่ะ
ว้าวุ่นเลย
เลยครับทุกคนตอนนี้แบบพี่โคตรว้าวุ่นอะ
โอ้พี่กูอยากพี่แอคกันไหม
เมื่อไหร่จะได้ดาบเนี่ย ยังไม่ได้ดาบสักอันเลย
เออแล้วดิ
จริง
เมื่อไหร่จะได้ถามวะ
กางเกงกูก็ยังไม่มีเนี่ยมีแต่กางเกงเหล็กหนาวมากเลยเนี่ยตอนนี้ก็แบบ
อืม
โอ้โหท่อนล่างนี่คือเย็นเฉียบอะ
ผมเปลี่ยนมุมดีกว่ารู้สึกมุมนี้ไม่ค่อยดี
โอ้ยังไม่ได้เลย
เราต้องเปลี่ยนฮวงจุ้ย
อืม
พี่บี
ว่าไงน้อง มาอย่างนี้น่ากลัวชิบหาย
อ่ะผมที่ให้มาผมให้คืน อะไร
เฮ้ยพี่กุลเราสาเฮ้ยพี่กุลเราสามารถทำสิ่งนี้ได้นี่หว่า
นั่นก็คือ
อะไร
เขาทำอะไร
เราอาก็มีเนี่ยครับถังน้ำแป๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไรอย่าเพิ่งทำนะ อย่าเพิ่งทำนะยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลา ฮัลโหล ฮัลโหล
ตอนนี้เหลือเวลาหกนาทีนะครับผมเฮ้ยป่ามาแล้ว
รีบนะ
ไม่ได้ดาบจริงๆนะนี่เฮ้ย
เฮ้ย
พี่รอก่อนพี่รอ enchant ของก่อน
รู้เทเบิลไม่ดีรู้เทเบิลไม่ดี
แล้วเดี๋ยวผมเอาไปให้ผมมีอยู่ห้าเล่มในตัว
อู้
ก่อนนิดนึง
อู้ อู้ในดาบ
นี่
วัด
กุลา
เอ Sharpness
อู้ไหนดาบ
เอ่อ Sharpness ไอ วี Knockback Unbreaking แล้วก็ Looting
เอ้ยบอกทำไมเขาก็รู้หมดดิ
ไอ้ที่มีนะพี่ ไม่เป็นไรพี่ ถ้าเกิดเขามาเอาผมก็
ผมผมมี protection ทั้งตัวไม่พูดดีกว่า
ไล่ตีเขาแค่นั้นเอง
ของไอรอนพี่เก็บไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องการ
นี่ทิ้ง
อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เฮ้ย
อันนี้ไม่
Unbreaking
ไม่ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
เอา อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เอาไม่เอาโยนทิ้งโยนทิ้ง
Power ไม่
อันนี้
อ่า
ใช้
เอา
Vanishing เก็บไว้ก่อน
อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่
อันนี้ทิ้ง
พี่กุลฝากครับแอนวิวด้วยพี่
เอา สรุปกูไม่เอาสักอย่างอะตอนเนี้ย
อืมไม่เอาสักอย่างเลย
จึ๊บ
แหวนนะ
โอ้โห กล้อง
อีหยังไง
ว่าไงพี่
ครบสูตร ครบจบ ในเกือกเดียว
ไม่มีเนเธอร์ไลท์มะ
หรือว่าในที่เดียวในที่สุดก็ได้ดาบ
โอ้โฮ สองอันเลย
ครบจบในอันเดียวเว้ยกล้องเอ้ยเหลือสามนาทียังไม่ได้ลองทะเอ้ยยังไม่ได้แบบกางเกงเลยเฮ้ย
ยังไม่ได้หมวกเลย
เฮ้ยยังไม่ได้ดาบเลย
เฮ้ยได้ดาบแล้วถุย
อ้าว
Bane of Arthropods
อ้าว
กูไปแล้วกูไม่กูไม่หาแล้วท้อ กล้องมีให้พี่สัก ชิ้นไหม
ขายขายดาบเพราะขายดาบขายกางเกงด้วย
พี่คราฟกล่องก่อนแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป
เฮ้ยพี่กุลขอดาบอันพี่กุลขอดาบอัน
เนี่ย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 พี่พี่ตั้งไว้แล้ว
เอนเดี๋ยวผมไปทำกล่อง อ่า แป๊บพี่ เดี๋ยวผมลองตักน้ำอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าจะได้แร่ธาตุหรือไม่
พี่ขอ
โอเค
ทำชุดเกราะก่อนละกัน
อา นี่ผมมีห้าเล่ม
อันนี้
เลือกไปสักสองเล่ม
จึ๊บ
สามเล่ม
จึ๊บ
มันจะเป็นคนใช้ดาบคู่
โซโล
อู้ว้าว
นั้นนั้นสามดาบ
พี่กุลพี่กุลมีดาบไหม
พี่ขอเล่มนี้ละกัน
ทำไมมันไม่ได้หัว
ไม่ได้ดาบเลยไอ้เวร
คนดูในคลิปผมเขาน่าจะได้ยินเสียงแบบ เสียงเมาส์ผมกรึ๊กอะ <laughs>
ดูดู
อืม
เอง
รัวๆเลย
ตอนตัดอะเองต้องย่อจอแล้วแล้วก็แบบย่อจอแล้วใส่เสียงอะ
แบบ เล็กลงอะครับพี่
เออสเกลแบบจอเล็กลงอะเหลือสองนาทีครับทุกคนเหลือสองนาที
เอาเวลผมหมด เวลผมหมด
พี่กุลผมเตรียมของแล้วนะผมเตรียมบล็อกแล้วนะ
เวลพี่ก็เกือบหมดแล้วเนี่ย
ผมหมดแล้ว
พี่เหลือสิบเอ็ด
ผมเหลือเจ็ด
ใครวิ่งมาวิ่งมาทำไมครับ
รีบมาตกด้วย
เอ้ยคุณอย่ามาแย่งอาชีพผมตรงนี้สิตรงนี้มันแหล่งของผมรู้ไหม
ไม่สน
แถวนี้ลูกผมทั้งนั้นน่ะปลา
ไม่สน
จะให้คุณกูหลอกทำไมลูกคุณ
ไม่ดีไม่เห็น
นี่นี่เห็นเห็นลูกผมไหมลูกผมอ่ะชื่อไอโบเว้ยปลาชื่อไอโบ
ปลาที่ไหนชื่อไอโบ
ครับ
ปลาบ้านพี่อะ
เอ๊ย เออ เออ ผมไม่เถียง
กางเกงอยู่ไหนโอ้
ผม
ตายครับ
ผมต้องการเสื้อผมต้องการเสื้อ
เอาของมาแลกครับ เดี๋ยวผมให้
คุณอยากได้อะไรครับ
เอาเสื้อมา ผมต้องการเสื้อ
เอาหัวเออได้หัวแล้วไม่ต้องละ
เฮ้ย คุณขอดาบหน่อย
ผมต้องการเสื้อ
มีดาบไหม?
ผมต้องการเสื้อ ไม่งั้นเดี๋ยวผมตาย
เอ้ยกล้องพี่มีเสื้อดีๆเอานี่นี่เอาเสื้อไหม
เฮ้ย
พี่คุณมีดาบไหม?
ไม่เอาคือเราไปนะพี่
เนี่ยโยนไว้ตรงนี้เนี่ย
นี่ของเดี๋ยวพี่ทำเป็น
ไหน
Protect ไอ วี ให้น้องเอาเป้า
ขอบคุณครับ
เอาครับ เอาครับ
เอามาเอามามาที่พี่มาที่พี่
ได้พี่ได้พี่เดี๋ยวผมไปเอาด้วย
เฮ้ยพี่คุณ
ไม่ใช่เอง
ไม่มีต้นไม้เลย
อือ
ผมเลิกเกียร์เลย
พี่ไม่เกี่ยว พี่ไม่เกี่ยว
เฮ้ย
ไหนครับ
อันนี้เนาะพี่ขอตกก่อน
โต๊ะครับ
อีกสามสิบวิ
ครับ
ครั้งสุดท้าย
นี่ผมให้กางเกงฟรี นี่ให้กางเกงฟรีพี่ให้กางเกงฟรี
โต๊ะคราฟหน่อย โต๊ะคราฟหน่อย ยืมโต๊ะคราฟหน่อย
เต็มปีเลยครับ ใช่ไหมพี่เว
หุย Curse of Vanishing
<chuckles>
อ่านี่กล้องเอาไปน้อง
โอ๊ย คุณ
นี่
ขอบคุณครับพี่
ทิ้งไม้ไว้ไหน
ฮะ
ชาย
ขอยืมไม้หน่อยสัก สองบล็อก
นี่ตอนนี้พี่เป็นโซโลพี่เป็นนักดาบสามเล่ม
อ๋อ เจอแล้ว
อ่านี่นี่
เจอแล้ว ๆ
เฮ้ย ขอเลเวลหน่อยพี่
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ต้องมาใกล้
เด็กเก็บเวลเด็กเก็บเวล
รังเกียจไม่จะเลย
<laughs>
หมดเวลาครับทุกคน ของอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวเก็บใส่กล่องเลยครับ
ฮะ
โอเคมาพร้อมไหมครับทุกคนขั้นตอนแรกนะครับในการที่เราจะไปนะครับเราต้องขุด
ยัง มาแล้ว
<laughs> เราต้องขุดนะครับเราต้องขุด
โคตร
ใช่ ๆ
ๆ ๆ
ครับ
ขุด ๆ ๆ
บ้าบอขุดกระต่ายก็ไม่เสร็จ
ไป ขูด ๆ
ปึ๊บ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 โอเคขุดเสร็จแล้ว
เนี่ยครูเสร็จแล้ว
เย
ครับไว้มากเย่
พี่เบเก่ง
เย่เก่งมาก Creative Survival อีกรอบโอเคพร้อมไหมครับทุกคน
โอเค
พร้อมครับ
พร้อม ๆ
ในการฆ่ามังกรนะครับเราสามารถขัดขวางทีมคู่ต่อสู้ได้นะครับผมเพราะว่าทีมทีมเดียวกันเราตีกันไม่ได้พร้อมไหมครับ
ได้แล้ว นี่ไง
พร้อมครับ
พร้อม
แต่ว่าตกลงกันก่อนนะให้ให้ขึ้นให้ขึ้นที่เรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยตีกันนะ
แป๊บนะลืมลืมของ
ไม่งั้นเดี๋ยวของหายเหรอ?
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวตก
ลืมของคำอะไรเลย
ไปสู้กัน
อุ๊ย พี่ ไป เริ่มเลย
ไปเริ่มเลย
ได้เลยไปแล้วเว้ยฟุบ
เฮ้ยๆ ๆ
เฮ้ยปลอดภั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 ย
เฮ้ย ปลอดภัยสบายหายห่วง
โอ้
ดรีมดรีมดรีมตุ๊บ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 
อ้าว พี่เบอุ่นผมอะพี่
<laughs> เด็กแอร์
พี่ขังไว้กับเขาอะ พี่ขังผมไว้กับเขาอะ
ปึ๊บปึ๊บ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
Dead air Dead air ไม่มีๆ
ทำไม พี่ต้องทำแบบนี้
อันนี้คีย์เบเทอรี่แล้วใช่ไหม
ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วอ่ะอีกรอบให้ก็ได้อ่ะ
ใช่แล้ว
keep inventory to เรียบร้อยปึ๊บตึมตึมตื้อดื้อดึมตึมตื้อดื้อดึมตึมตื้อดื้อดึม เฮ้ยชิบหายแล้วเผลอมองหน้า
เปิดสบตาเธอคนนั้น
เฮ้ย Ender Pearl กูไปไหนแล้วอ้าว Ender Pearl ไปไกลเลย
เห็นจะโผล่ไปสักไกลเลย
ใครที่อยากเป็นทีมงานพี่นะครับง่ายๆครับทักมาหาพี่ครับ
สมัครมาครับ
ถ้าหากคุณมี ไอ ดี แท้มีไมค์ เอส ที ซี พร้อมต้อนรับครับ
ถ้าคุณมีใจคุณก็มาครับ
ไม่เป็นไรครับ
ใจรักไงใจรักอยากจะทำคลิปไง
อ๋ออ๋อโอเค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 โอ้พี่ก็คิดไปไกล
พี่คิดอะไรอ่ะพี่
ไม่มี
ไม่อ้ายก็
ไม่อายก็ ไม่เป็นไรครับทุกคนมันเป็นแค่การแสดงครับมันเป็นแค่คอนเทนต์เฮ้ยอุ้ยเกือบไป
โอ๊ย
เฮ้ยไอ้
Yo what's up?
เสียดายไม่มีธนูถ้ามีธนูน่าจะมันกว่านี้
อืม
ฮึบ
อุ้ยเกือบวางไม่ทัน
ฮึบฮึบฮึบ
ผมรอแล้ว
ตรงไหนยังไม่พังอีกเนี่ย
ฮึบโอเค ตรง
รอแล้ว
สรุป
พี่สองอัน คือตอนนี้เหมือน
สรุป
แบ็ค
คือตอนนี้เหมือนเราช่วยกันมากกว่าวะ
ใช่ช่วยกันทำลายแล้ว
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
จริง
งั้นขัดขวางหน่อยแล้วกัน
มีผม
เราต้องสามัคคีกันก่อนตอนนี้เราต้องสามัคคี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่สามัคคีแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยพี่พี่เวียเวทเน็ตปิงกูสู้ไม่ได้เลย
<laughs> นี่ไงบัคทีมผมนี่คือบัคทีมผมบอกเลย
ฮึบ
ปึ๊บแบบแบบดีมแบบดีมแบบดีมเช่นดีมไต่น้ำไอ้ยดีมไต่น้ำดีมไต่บล็อก
ดิ้นไปดาว
<laughs> ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ปึ๊บปึ๊บ
เขาไปไหนไกลวะโอ้ย จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
โอ้ย
โอ้ยข้างล่างมีแต่น้ำ
เอ็นเดอร์ดากอนชน ปิวเลย
แต่ว่าวุ่นไหม
จังหวะนี้แหละ
วุ่นเลย
อ๋อมันมีดาบไฟมันมีดาบไฟมันมีดาบติดไฟ
โอ้ยใครมันมองเอ็น
อ๋อ
โอ้โห
เดอร์แมนวะ
ดาบกูอะไรบ้างเนี่ยอ๋อโอเคดาบนี้ได้เยอะ
พี่อยู่ใสกันน่ะพี่อยู่ใสกันน่ะ
ตีคนอยู่ตีคนอยู่
อืม พี่ก็มีพี่ก็มี อืม อืม
อู้อู้อู้กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ดูเชิงอ่ะน้องดูเชิงดูเชิง
ว้าว้า
กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วเอเดอร์พงเอเดอร์โพไม่มีวะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบไอ้
อ่ะ ผมเลือดน้อยจากโดนระเบิดเมื่อกี้นี้ว่ะ
กล้องพี่จะทำเพื่อทีมเฮ้ยอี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 
ผมไล่พี่เวียอยู่ผมไล่พี่เวียอยู่
อี ดีมากน้องดีมาก
ดีมากดีมากดีมากสุดยอดสุดยอดเล่นรถให้ดีมาก รออยู่รออยู่เมื่อไหร่มันจะครึ่งหลอดวะ
เอาเฮ้ย
รอลัดคิว
ไอ้นี่ประกาศดักนี่ว่ะชิบหายแล้ว กล้องแบบนี้เราต้องไล่ฆ่าให้หมดเราต้องไล่ฆ่าให้หมดลุมลุมเราเล่นลุมเราเล่นลุม อ้าว
เวียสวนเวียเวียสวนเร็วเวียสวนเร็ว
อือนี่ พี่มี knockback พี่มี knockback โซโลสามดาบ
เลือก
เวียเวียมาช่วยก่อน
มีท้อด้วย วิ่งอยู่ วิ่งไปในใจเธอ
อืมอืมสลับดาบ
รอดแล้วรอดแล้วผมรอดแล้ว คิวก่อนแป๊บนึงตอนเนี้ย
แล้วพี่อะ
ดูว่า ผมรอดแล้ว
คุณวิชาสองดาบ
เลือดแป๊บนึง
มึงเจอวิชาสองดาบ
วิธี
เลือด
ชิบหายแล้วดาบไหนเป็นดาบไหนเนี่ย
จุกอะ เราจะไม่ตีมังกรใช่ไหม
หักแล้ว
วิชาสองดาบ
ตีมังกรก่อนโอ้
โอ้ย
โอ้ยชน
โอ้
เฮ้ย
วิชาสองดาบ
บินได้เลย
วิชาสองดาบวิชาสองดาบ วิชาสองดาบ เอ็งตายเวียเอ็งตาย
มามามาผมกลับมาพร้อมกับอาวุธที่ดีกว่าเดิม
พี่พี่คุณมันไปแอบ enchant อาวุธอยู่ข้างนอกอะพี่
เอ็งจะเล่นเทคนิคดรีมเหรอไม่มีทางไม่มีทาง
โอ้โอ้โดนชน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย อือวิชาสองดาบ
เฮ้ยพี่กุลมันมีธนูนพี่กุลมันมีมีธนูนอยู่เนี่ย
อะไรนะมันมีธนู
อีธนู
มันเอามาจากไหน
ใช่พี่ ไม่รู้ เสกมาเหรอ
ผมก็มาของที่ดีกว่าเดิม
เอ็งไม่ชนะฉันไม่ได้หรอกนะ
โอ้มันจ๋ามากเลย
อือ
โอ้มันรู้มันรู้มันรู้ มันหมาปักมันหมาปักมันหมาปัก
เอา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  กล้องเราตึงมากกล้องเราตึงมาก
สรุปเรามาเรามาฆ่ามังกรเรามาทำอะไรเนี่ย
เอาเอา เอาเอาเอา
อู้ยโดนลุมไอ้เย็ดเป็ด
น้องอย่ามาคอมเมนต์นะว่าเหมือนมากเลยค่ะพี่อ่ะ
เฮ้ยพี่โซกังพี่โซกังมานี่พี่
สรุปเรามาตีมังกรเรามาตีคนเนี่ย
โซกัง
มาตีคน
มาพี่โซกังพี่โซกัง
ขอแป๊บนึงแป๊บนึงหิวข้าวขอกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเรียนยาแก้ไอตามไอ
พี่โซกังโดน Enderman ไล่ตาย
เฮ้ยมังกรมึงกลับมาดิ
โซกังโดน Enderman กี
อืม เวียแค่เวีย
อันนี้ตัวเองเห็นนะ ตัวเองไอเห็นนะ ไม่ให้หนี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 อะ
เออ
แล้วเราว้าไปตาย
เออ
กล้องจังหวะนี้แหละเป็นโอกาสของเรา
ใช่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  เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
อย่าให้เขาอย่าให้เขาเข้าใกล้ Ender Ender Dragon ได้น้อง
โนโนพี่กุลพี่กุลมารอสอยพี่กุลมารอสอย
เอ็กตีไปห่างๆเลยเอ็กตีไปไปห่างๆ
จะตายแล้ว
โอ้ยเดอะแบตตี
สวย
ขอบคุณมาก Enderman
รักเชิญนะจุ้มว่ะ
นี่ ตอนนี้เรามี Enderman เป็นฝ่ายฝ่ายเดียวกับเราแล้วนะครับทุกคน
ไอพี่มันยังตามตูดผมอยู่เลยสองตัวเลย
ทรยศทรยศ
เชื่อตีหน่อย
เจอทรยศ เอ้ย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  what are you doing bro โอ้ย กูจะตายเพราะมังกรเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
เอ้ย what are you doing bro what are you doing
โอ้ยพันนั้นแหละ
โดนมันสกายเลย
กล้องแล้วกล้อง
โอ้ยจะตายแล้วพี่ผมว่าผมจะตายแล้ว
ตายตายแล้ว
อ้าว กล้องไม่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 กันเลยกล้องโอ้
โอ้ยโล
โอ้จบแล้
อะไร
มันเป็นแผนมันเป็นแผนใช่ไหมเวียมันเป็น
ว จบแล้วพี่ก็นึกว่า
ใช่ใช่
ทุกอย่าง
มันยังอยู่ห่างเมื่อกี้จบแล้วจบแล้ว
ใช่มันคือแผน มันคือแผนมันคือแผนมันคือแผน
ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณ
เย
อยู่กลางยาว
แล้วทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณ ไอ้ชื่อเวียบอกเมื่อกี้
ไม่จริง
เมื่อกี้เวียแค่ล่อความสนใจใช่เวียโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อพลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากเห็นพี่เบย์แต่งชุดเมดก็คอมเมนต์มานะครับ
โกงกี่โกงเจ็บโกเจ็บโก
โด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 ไม่จริง
ครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบาย